Go.
อันนี้กำลังมานะคะ ขับมาเดี๋ยวก็จะออเดอร์ให้ ก็ต้องเห็นตัวนี้หรอกตัวนี้บ่งาม
ก็ดู
Hi.
How can I help you?
I may have um two order of number nine.
For your drink?
Um Sprite, please.
Sorry?
Sprite, please.
Anything else?
I may have a large.
Large?
Yeah.
For both?
Yes.
Anything else?
That's it. That it.
Okay, first one down.
Okay. นะคะ ก็ถ้าเราพูดไม่ได้ว่าอาหารชื่ออะไร เราก็ใส่ number เข้าไปนะคะ เราก็ใส่เบอร์เข้าไปค่ะ บอกเบอร์เขา เดี๋ยวเขาก็เข้าใจ
Eleven eighty-five.
โอเค
อันนี้เราจ่ายเงิน
Thank you.
No problem.
จ่ายเงินนะคะ เราจ่ายเงินตรงบัตร อันนี้เขาเรียกว่า drive thru หรือว่า fast food ก็คือสำหรับคนที่ทำงานแบบว่าอ่าไม่ค่อยมีเวลาหรือว่า <laughs> แม่บ้านอุยุอายะกับลูกเต้านะคะ ก็แปลว่ารีบสั่งอาหารก็มี cash หรือว่ามีเงินสดเราก็จ่ายเป็นเงินสด ถ้าเราไม่มีเงินสดเราก็จ่ายเป็นบัตร แต่ที่นี่โดยมากเขาจะใช้แบบว่าถือบัตรกันนะคะเป็นนี่เดี๋ยวตอนนี้เราก็แบบว่านั่งรออาหารที่สั่งนะจ๊ะเนาะ ขับมาเพื่อที่ว่าจะมาเอาอาหาร
โอเค รออาหารนะตะ
รออาหารนะคะ โอ้ Alright, everything here. Uh, can you put it here, please? Okay. อ่ารถก็รกรกนะคะ
Alright. โอ้โห
Okay, wait a minute, sorry. Oh oh sorry.
You're fine.
Alright, thank you. อันนี้ก็ได้แบบว่า
บ่มีหลอดติอ๋อหลอดอยู่นี่โอเค
นี่อันนี้ก็ได้น้ำสไปรท์แล้วก็อาหารในนั้นนะคะขายอาหาร อาหารในนั้นก็คือได้อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราก็จะไปแล้วค่ะ รถข้างหลังก็จะมารอแล้ว
โอเคบาย
เดี๋ยว